เจ้าหน้าที่ก็ ขึ้นไปน่าจะไกลพอสมควรแล้วครับเสียงตะโกนกลับมา คงกลัวเราหลงทางแล้วมั้ง หรือไม่ก็ ถึงที่หมายแล้ว นี่ก็เป็นไฮไลท์ยามเช้า หลังจากที่เรานอนเมื่อคืนคืนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เดินขึ้นมาอีก ยอดภูหนึ่ง สูงเอาเรื่องเหมือนกัน หอบ เดินไม่ถึง10 นาทีเลยหอบฮักๆเลย เสียงหายใจหอบที ทากก็มีบ้างนะครับแต่ไม่เยอะไม่ถือว่ามีขนาดนี้ ยังไม่เจอที่ว่ามันเยอะๆเคยเจอที่ เขากระโจม ไปปลูกเอื้องมณีฉาย ไอ้นั่นยังเอาฝูงมดเลย ยั่วเยี้ยไปหมด แต่อากาศคล้ายๆกันครับ คือเย็นตลอด เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
ต้องหายใจทางเหงือกแล้วพี่
ล่ะรอด้วย
ฟ้าแล้วเนี่ย
<laughs> เจอแล้วเจอแล้ว ชมนกชมไม้อยู่ น่าจะชมไม้แหละนกยังไม่ได้ชมเลย
ฟอร์มหยุดรอไปงั้นแหละจริงไม่ไหว
อ๋อ <laughs> นี่ ชุ่มฉ่ำเลย
ดีที่เปียก แล้วเดี๋ยวจะดีที่หนาวด้วย
ไม่ ไอเปียนี่คือเสื้อ
เสื้อด้วยเสื้อดิ
<laughs> โอ้นี่เขาละอองหมอกมี
ดีที่มันแห้งไวหรอก
ตลอด ละอองหมอกมีตลอดเลยครับป่าดิบชื้น
ยืนหนักมาก
ชื้นหนักมาก <laughs> ป่าดงดิบ
ป่าดงดิบ
มาแล้วป่า
อึบอึบ
ก็เดินเก่งนะเนี่ย <sighs>
ไม่ไหวบอกไหวเนาะ
ใช่
มาถึงนี่แล้วนี่
ไม่มาแล้วต้องขึ้นเหรอครับใครไม่
ถ้าไม่ได้แบกของอะโอเคนะ
ครับ
เดี๋ยวตอนแบกลงไปดิเดี๋ยวดูนะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนั้น
ความรู้สึกหนูอะมันเท่ากันนะแบกกับไม่แบกอะ
ไม่ <laughs>
เพราะว่าไอ้ที่เหนื่อยอะก็คือ
มาถึงนะ
คือ
ตัวเรากับขา
น้ำหนักตัวนี่ใช่ไหม
ใช่
ตามมาครบหมดยังพี่
อีกสอง น้องก็
ไปยัง
ทีนี้เป็นทางลง
เดี๋ยวทางลง
อยากได้ความจริงหรือเรื่องโกหก
ทางลงอีก 500 เมตรแล้วก็ตอนกลับเราก็จะต้องขึ้
ถ้าความจริงก็อีกนิดนึง
อีก500 เมตร
นอะไรแล้วก็ลงขึ้นไปอีกกิโลนึง
ความจริงก็อีกนิดนึง
โอเค นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นี่แค่เราอยากมีรูปอยู่ในเฟรมนั้นนะเนี่ย
ไม่หรอกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรียกว่ามาไม่ถึง
ใช่ใช่
นอกนั้นนั่งดู
ครับครับนี่น้องก็เนี่ยมีแค่นี้เดี๋ยวผมปิดท้ายให้ก็ได้
ครับแค่นี้ครับ
จะได้หรือว่ายังไงหรือให้น้องก็ปิด โอเคไหม
เดินเรื่อยๆเหมือนกันพี่
เรื่อยๆนะ
ที่หยุดไม่ได้หรอกเหนื่อย
เหนื่อย <laughs> เอาเลยเอาเลย เราเป็นนักสำรวจ ป่า แบบว่าค้นหา อะไรนะ อ่านหนังสือมาเยอะประเภทอ่านหนังสือแล้วออกค้นหาความจริงอ่ะ เพชรพระอุมานึกชื่อตั้งนาน นี่ครับ มอส นี่เขาเรียกมอส สวยงาม เขียวมาก